ภาพจำของ BMW เซเว่น Series คือรถสำหรับผู้บริหารที่นั่งอยู่เบาะหลัง แต่สำหรับ i เซเว่น โฉมใหม่คันนี้ คนที่สนุกที่สุดคือคนที่อยู่หลังพวงมาลัย BMW i เซเว่น เป็นรถยนต์ในตระกูล เซเว่น Series ที่เปลี่ยนจากเครื่องยนต์สันดาปมาเป็นไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ได้มีดีแค่ความเงียบ แต่มาพร้อมมอเตอร์คู่ แรงบิดมหาศาล เหยียบแล้วมาทันที นี่คือเสน่ห์ของรถไฟฟ้าที่ทำให้ขับเร้าใจยิ่งขึ้น และ BMW ก็ไม่เคยทิ้งจิตวิญญาณของคนขับ ช่วงล่างของ i เซเว่น ถูกเซตมาอย่างน่าทึ่ง จะให้นุ่มนวลจนเหมือนลอยอยู่บนถนนก็ทำได้ หรือจะให้เฉียบคมเกาะถนนหนึบในทุกโค้ง ก็แค่ปรับโหมดการขับขี่ พอช่วงล่างแบบถุงลมไฟฟ้าจะเปลี่ยน character รถให้ทันที ทำให้รถคันใหญ่ไซส์นี้ขับสนุกได้อย่างไม่น่าเชื่อ นอกจากนั้นยังมี My Mode ที่ไม่ได้เปลี่ยนแค่สีไฟในรถ แต่ปรับเปลี่ยนบุคลิกของรถทั้งคัน ตั้งแต่การตอบสนองของคันเร่ง พวงมาลัย ไปจนถึงเสียงสังเคราะห์สุดเร้าใจที่ BMW ทำร่วมกับ Hans Zimmer ที่ทำสกอร์ให้กับหนังระดับตำนานมาแล้วนับไม่ถ้วน ซึ่งโหมดทั้งหมดที่ว่านี้เราควบคุมได้แค่ปลายนิ้วผ่านจอ Curved Display อยากขับสบายๆในวันทำงานก็มี Personal Mode หรือถ้าอยากประหยัดพลังงาน วิ่งให้ไกลที่สุดถึง หกร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร ก็เลือก Efficient Mode แต่เมื่อไหร่ที่อยากปลดปล่อยจิตวิญญาณนักขับ แค่เปลี่ยนเป็น Sport Mode ก็พร้อมปลดปล่อยพลัง ห้าร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ทั้งหมดนี้คือ character ที่คนขับเลือกได้เอง BMW ได้พิสูจน์แล้วว่ารถคันเดียวเป็นได้ทั้งสองอย่าง และนี่คือคำตอบว่าทำไมความสนุกที่สุดของ i เซเว่น อาจอยู่ที่เบาะคนขับ เพราะเบาะหลังมีไว้เพื่อการพักผ่อน แต่เบาะหน้ามีไว้เพื่อการขับขี่ และประสบการณ์การเป็นเจ้าของรถยนต์ที่สมบูรณ์แบบคันนี้ ถูกส่งมอบและดูแลอย่างดีโดย Millennium Auto ที่สั่งสมประสบการณ์มาตลอด ยี่สิบห้า ปีเคียงข้าง BMW